น้องลิลลี่พาวเวลเป็นเกมตลกอย่าตกหลุมกับดักมันนะครับ แรกๆก็ด่าแม่งเกมก๊อป เกมก๊อปอะไรเล่นข้ามคืนข้ามวัน เดี๋ยวเองต้องอยู่ข้างล่างแล้วเขาชนไม่ใช่เหรอเอาเขี้ยวชนสิ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม CY สายเสมอผู้ที่ลงคลิปไม่เคยตรงวันซึ่งบางครั้งก็ลง ก่อนวันนะครับและก็เวลาทำคลิปผีก็โดนผีหลอกชื่อกูจะยาวไปไหนเนี่ย แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีเนี่ย แล้วก็รายการวันเสาร์เมาท์มีมนะครับก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่ง meme มาร่วมสนุกกันนั่นเองอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงนะครับไป เจ้าเดิมครับ Give me AI เขาเอาอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่า มาบ่อยมาบ่อยช่วงนี้มาบ่อยมาบ่อยประมาณว่าพี่เจมประเทศไทยได้เลยนะเนี่ย ไม่ต้องอ่านแคปชั่นนะครับเพราะเดี๋ยวเขาให้ AI อ่านให้อยู่แล้วผมหน้าแตกไปหลายรอบแล้ว
แต่งรูปลบคนด้านหลังให้หน่อยค่ะ
โอเค
เห็นแล้วอิจฉามากๆเลยค่ะ
อ๋ออิจฉาเขาก็เลยอยากให้ลบงานฟรีงานฟรีมีฮานะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาจะลบยังไงอะผมใช้ Photoshop ไม่เป็นนะครับ เทพเหลือเกิน งานฟรีต้องมีฮา
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้
โอเคเดี๋ยว มีอันสวยๆไหม ไม่แน่ใจ ไม่มีด้วย Give me AI นะครับอย่าลืมไปดูน้อง
何者だ。
ジョン・スミス。
ดูครั้งแรกของปีเด้ออ้ายของวันเสาร์มา meme เอาน้องหมา <laughs> น้องหมานี่ครับทำหน้าหามันก็หาแล้ว เฮ้ยคำสาปวันพุธยังไม่มาสินะน้องแบทแมน ผมกลับมาแล้ววันเสาร์มา meme น้องปรเมศเนี่ยดาวบ้านดอนถ้าไม่เข้าใจขอโทษด้วยนะพี่ไปอยู่วันพุธก็ได้5555เฟซบุ๊กมันจัดให้อยู่วันนี้ให้ทำไงอะ
พี่ ผมถามได้หน่อยดิผมได้ยินข่าวมาว่า เสียงพี่เหมือนดาวบ้านดอนอะ
อ่ะ
ไปได้ยินมาจากไหน
โอเค
พี่
ผม get เนี่ยเพราะผมก็ทันดาวบ้านดอนแหมน้องบิ๊กธนากรมารูปภาพอีกแล้ว แฟนคลับเก่าๆชอบมาแบบรูปภาพนะครับ ครูโตขึ้นนักเรียนอยากเป็นอะไรกันล่ะนักเรียนอยากเป็นโฮคาเงะครับ ครูโตเป็นควายแล้วยังพูดไร้สาระแบบนี้อีกตำแหน่งโฮคาเงะเป็นของกูต่างหาก โอเค คำสาปเริ่มมาแล้วน้องธนดล บอกแล้วนะครับว่าแฟนคลับเก่าๆเขาส่งรูปภาพมา ถ้าใครไม่เก็ตนะต้องมีอายุหน่อยๆแต่ถ้ามารุ่นหลังๆนี่ถ้าเป็น PS2 นี่น่าจะเข้าใจมากกว่านี่ครับแต่ PS1 ก็เป็น น้องต้นกล้าครั้งที่128ครับไปอยู่วันเกิดพี่ชีวะเดี๋ยวนะวันเกิดผมแต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งรุ่นที่ผมใส่ก็เป็นรุ่นซีโร่ขาแว่นมันบางมากหมดปัญหาฟันฟานมาหักขาแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงที่ช่วยรักษาตาเราจากแสงสีฟ้านั่นเองช่วยถนอมสายตาด้วยใช้โค้ดชีวัตลด100 บาทลิงก์อยู่ข้างล่าง อีก2 วันวันเกิดผมวันจันทร์นะ ถ้าไปอยู่วันพุธมันวันที่1เลยนะเอ้ยวันที่31เลยนะ ตะกี้เครดิตแม่งซ้ำกันด้วยเนี่ยแล้วกูจะให้เครดิตใครวะเนี่ยอันนี้น่าจะคางคกอะ20 ปีผ่านไป ยังไงวะ คางคกพยาบาล เดี๋ยว เองไปโดนรังสีหรือเองไปโดนอะไรมาก่อน ไม่แน่ว่าในใต้น้ำเนี่ยครับอาจจะมีถังกัมมันตภาพรังสีอะไรอยู่ก็ได้ ดูนินจาเต่าเยอะไปมึงอะน้องอุมิกะครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับพี่ซีแวลแวด รู้แค่ว่าอย่าออกคลิปบ่อยๆชื่อคลิปเมื่อคุณจินตนาการว่าสัญญาณไฟเขียวแล้วแต่ แท้จริงแล้วเป็นสัญญาณไฟแดง โอเคเดี๋ยวเอาไว้หลังคลิปนี้เดี๋ยวผมพูดให้ฟัง นะฮะแล้ว จะแข่งกันใช่ไหม วุ่นๆใส่กัน โอเคผมทำใจดี มันจะเป็นยังไง เขียว ทั้งที่มันแดงอยู่ ตำรวจ ไหม มันแดงอยู่แล้ว <laughs> เข็มขัดสั้นอันนี้เข็มขัดสั้น คล้ายๆเคยดูนะแต่ผมจำไม่ได้ว่ะโอเคเข็มขัดสั้นเยี่ยม น้องเจสันวิสซอนนี่ครับครั้งแรกครับพี่ชีวาเจอโปรระดับเทพ อ๋อเดี๋ยวผมลืมเล่าตะกี้เรื่องไฟเขียวไฟแดงนะครับ ผมเพิ่งเจอคนฝ่าไฟแดงเกือบชนรถผม แค่นั้นแหละไม่มีแหละ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ อ๋อโป
แต่มันชื่อคนเดิมใช่ป่ะคนเดิมคนเดิมคนเดิม
โอเคโป
ไม่โดนเตะเหรอ ยังไม่โดนเตะ เฮ้ย เตะมามันช่วยทันแน่
โอ้โหมา
ดูวิ่งคนเร็วอะ
มันไม่ใช่แค่วิ่งโคตรเร็วเนี่ย
โอ้ย เล่นต่อเล่นต่อ โอ้โห ไอ้นี่คือคนน่าเล่นถึงซี่อ่ะใช่ไหมเพื่อน
แค่นี้ก็พอนะครับแค่ปูขอออกแน่ครับอ้ายจ๋าอาฮีอาฮีอาฮีครั้งที่สี่ครับครั้งที่สี่ เดี๋ยวอาฮีอาฮีนี่ยังไงสิอย่าบอกว่าอปัชวอล์กกิ้งอีกนะฮีฮีอีกนะ คำสาปวันพุธ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ออกได้เพราะว่าคนนั่งขี้เนี่ย น่าจะได้แหละ น้องลิลลี่พาวเวลเป็นเกมตลกอย่าตกหลุมกับดักมันนะครับ แรกๆก็ด่าแม่งเกมก๊อป เกมก๊อปอะไรเล่นข้ามคืนข้ามวัน เดี๋ยวเองต้องอยู่ข้างล่างแล้วเขาชนไม่ใช่เหรอเอาเขี้ยวชนสิ
Um,
วิธีสกัดแร่แบบใหม่นี่
I'm not saying this game's exactly kid friendly,
โอเคมันไม่เหมาะสำหรับเด็กอยู่แล้วแหละ
but yeah. <laughs>
ไม่มีอะไรมากนะครับมันแค่บั๊กโถ ก็มัน Early Access นะครับ meme บอยคุงครั้งแรกครับพี่ชาวิส ดีไม่ใช่จาวิส POV that one African tribe on my FYP นี่คืออะไรวะผมเห็นเยอะแล้วแต่ผมไม่แน่ใจ
What is your name? What is your name? What is your name?
Ofeme is a boy.
What is your name?
Folarin.
What is your
Bye bye. What is your name?
ก็ยังดีกว่าอูวูวูฟัวฟัววูวูฟัวฟัวอูวิมอูวิมอูวิมโอซา ใช่ เพราะฉะนั้นอีกสักอันครั้งที่ 80 ครับ เหมือนเดิมไปอยู่วันมะลอลำซอ อีหยังเดสกามาลอลำซอฉันจะออกคลิปให้ได้เลย
<laughs> 괜찮아. <laughs> 괜찮아. <laughs>
น่ารักซะงั้น
괜찮아요.
โอเค
괜찮아.
ผมว่าใส่เพลง Doom Slayer น่าจะดีกว่านี้นะ เพราะฉะนั้น <laughs> อีกสักอัน After Dark ส่งครั้งที่2ครับ ผมขอออกบ้างนะครับไอ้ชรีโตสชีสระเบิดตุ้ม รู้ยังทำไมชื่อผมยาว แล้วก็แปลก
Hey! I've got great news!
โอเค
My sister's having a baby!
แล้วมึงเป็นพ่อ
I'm gonna be a dad! I'm gonna be a dad!
มีคนเล่น meme นี้เยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อีกสักอัน <laughs> ครั้งแรกครับ
ล้านทั้งหมด ล้านล้านทั้งหมด 0 0 0 0 7 7 7 7 8 8 8 8 9 9 9 9 คูณคูณหารหารคูณหารหารลบลบลบบวกบวกบวกเปอร์เซ็นต์ หารหารหารคูณคูณคูณลบลบเท่ากับ0
คำสาป
ล้านทั้งหมด
คำสาปวันพุธนะครับ เพราะฉะนั้น ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก และก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ ที่ส่ง meme มาร่วมสนุกกัน วันนี้ก็ค่อนข้างประมาณ 80% นะ ไปอยู่วันพุธประมาณ 3-4 คลิป ถือว่าโอเค แล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเย้